ชื่ออะไรอะเรา
ก็ชื่อภูมิพัฒน์อู่ทอง
รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นนิวบุรณวัฒน์
คิดจะกลับมาตั้งใจเรียนบ้างไหม
ก็คิดอยู่
แล้วทำไมถึงอยากจะกลับมาตั้งใจเรียน
ก็ไม่อยากทำให้แม่เสียใจ อยากโตไปเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นเสาหลัก
ชื่ออะไรอะเรา
ธนพลลังกะโท
รับบทเป็นอะไร
แม็กอินจัด
ทำไมถึงอยากให้เพื่อนกลับมาตั้งใจเรียน
ก็ผมอยากให้เพื่อนกลับมาตั้งใจเรียนอ่ะ แล้วคุณทำไมอ่ะ
ชื่ออะไรอะเรา
วชิรวิทย์
รับบทเป็นอะไร
วิทย์กนกกึ่ม
เคยคิดอยากจะกลับมาตั้งใจเรียนบ้างไหม
ที่แรกก็ไม่แหละ แต่เพื่อนชวนไง
แล้วทำไมถึงอยากกลับมาตั้งใจเรียน
สังคมมันหล่อหลอม
ชื่ออะไรอะเรา
สุภกร โลครบุรี
รับบทเป็นอะไร
ดิว ปะ ชาเขียว
คิดอยากจะกลับมาตั้งใจเรียนบ้างไหม
ก็อยากแต่ขี้เกียจ
ทำไมถึงอยากกลับมาตั้งใจเรียน
เอ้า เกรดต่ำไง แม่ก็บ่น เรียนก็จะไม่จบอีก
นิยามของคำว่าเพื่อนแท้สำหรับคุณมีความหมายว่าอย่างไรเหรอครับ สำหรับผมเพื่อนแท้คือเพื่อนที่คอยช่วยเหลือกันและกัน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน อยู่ด้วยแล้วรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง สวัสดีครับ ผมนิว และนี่แม็ก เป็นเด็กดีและเรียนเก่ง ส่วนนี่ไอ้ดิว ไอ้วิทย์ วันๆไม่ทำไร เล่นแต่เกม พวกเราได้อยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า 4 king ผมจะมาอธิบายว่ากลุ่มนี้มันเกิดมาอย่างไร ก่อนวันปิดภาคเรียน ผมได้เดินไปดูใบประกาศรายชื่อนักเรียน ผมได้เกรดเฉลี่ย 3.99 มันทำให้ผมเครียดมาก ขณะที่ผมกำลังกลับบ้าน ก็ได้มีเพื่อนหลังห้องสองคนมาชวนผมให้ไปเล่นเกม
เป็นไรวะเพื่อนดูเครียด
ไอ้เหี้ยเกรดตกไว้อะเกรดไม่ดีอะต้องกลับไปเคลียร์แม่
ช่างมันเพื่อน
เครียดเกรดก็แค่ชื่อ
Free Fire ไหมเย็นเนี่ย
จะดีเหรอพอดีเราต้องกลับไปอ่านคงไม่ได้อะ
สักนิดนะ
วันหลังนะวันหลัง
เออโอเค
กลัวแม่
ไปแล้วไป
ต้องกลับไปเคลียร์แม่
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
เมื่อผมมาถึงบ้าน ผมก็ได้เดินไปบอกเกรดแม่
แม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เกรดออกมาเป็นไง
เอ่มผมขอโทษนะครับแม่แต่ผมได้3.99ครับ
ไม่ภูมิใจมากจ้ะ
ผมได้4.00มาตลอดอะครับ
เอาไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ได้
มันทำให้ผมผิดหวังและเครียดมากกว่าเดิม ผมจึงอยากลองเล่นเกมเพื่อคลายเครียด ผมได้ทักไปชวนไอ้วิทย์ให้มาเล่นเกมที่บ้านผม
อ๋อ รู้แล้ว มาเลย หวานเจี๊ยบ อ้าวสวยสิครับ โอเค
การที่ได้เล่นเกมกับเพื่อนมันทำให้ผมอยากเล่นเกมไปทุกๆวัน จนผมกลายเป็นเด็กติดเกมและมีนิสัยที่ก้าวร้าวขึ้น
เล่นเกมเบาๆหน่อยได้ไหมเสียงมันดัง
โอ้ อะไรนักหนานี่แม่
โวยวายอีกแล้วเมื่อกี้ก็โวยวาย
อะไรโวยวายอะไรผมเล่นของผม
เล่นแล้วเสียงดังขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ก็แม่เข้ามากวนนะแพ้เลยเนี่ย
และใช่ครับผมเป็นแบบนี้ไปตลอดจนเปิดเทอม
S บวก verb to be verb to be ก็คือ is am are บวก verb ing
เปิดเทอมขึ้นม.2 มันทำให้ผมสนิทกับวิทย์และดิวมากขึ้น จนผมซึมซับนิสัยของสองคนนั้นมา
หมดเวลาแล้วนักเรียนหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ต้องไปเรียนอะไรวะ
เรียนคณิตนี่เด็ก
มึงเซ็นงานยัง
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่เข้าแม่งไหมล่ะเล่นเกมไหม
เอาเออลองดูดูนะ
ลองดูเหี้ยต้องเล่นดีไป
เอาจริงๆผมก็ไม่อยากโดดเรียนหรอกครับแต่มันบีอกว่าจะพาผมโดดเรียนไปเล่นเกม
เข้าด
ผมเลยไป เมื่อถึงวันสอบจุดประสงค์ ผมทำข้อสอบไม่ได้เลยครับ เพราะไม่ได้เข้าเรียนมันเลยทำให้ผมเครียดไปมากกว่าเดิม
นักเรียนวันนี้จะมาบอกคะแนนสอบกันนะคะ
ค่ะ
คนที่ได้ top ของห้องมี2คนนะคะ คือเด็กชายธนพลได้20เต็มกับเด็กหญิงธนพรได้20เต็มค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย แล้วก็คนที่ได้แย่ๆก็มี เด็กชายภูมิพัฒน์นะคะได้5ค่ะ
เมื่อผมรู้ว่าผมสอบตก มันทำให้ผมผิดหวังในตัวเองและเครียดมากกว่าเดิม
นักเรียนไปพักเบรกได้แล้วนะคะ
ไป เฮ้ยไม่ไปแล้ว เออเออไปไปไป
หนึ่งกับแม็กที่รู้ว่าผมได้คะแนนน้อยและนิสัยเปลี่ยนไปจากเดิม จึงเดินเข้ามาถามผม
เฮ้ยนิวเป็นไรช่วงนี้คะแนนตกว่ะ
ก็ เปล่าไม่มีอะไรหรอกก็เราแค่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ
นิวเราเป็นเพื่อนรักกันนะ มีอะไรก็บอกกันได้
ก็ช่วงนี้อะดิเราแบบเราเล่นแต่เกมอะเราเล่นแต่เกมแบบพวกไอวิทพวกไอดิวอะเราเลยไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลยอะ
แล้วนิวอยากคะแนนดีขึ้นไหม
อยากสิเราอยากกลับมาได้20เหมือนปีก่อนอะ
ว่าไงล่ะแกจะกลับมาเป็นเด็กดีพวกเราไหมล่ะ
ก็ เราก็อยากกลับนะแต่วิทย์กับดิวอะสิคะแนนก็น้อยอะเรากลัวเพื่อนจะไม่ได้ขึ้นมสามอะ
โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอกบอกชวนเพื่อนแกมาตั้งใจเรียนเดี๋ยวเราจะพาเรียนเรากับแม็กอะ เชื่อใจไหมล่ะ
อืม ได้จริงเหรองั้นเดี๋ยวเราจะลองดูนะ
เออโอเค
หนึ่งและแม็คให้คำปรึกษาผมและช่วยเหลือผม
ครับ
มา
และสองหน่อนั้น
มาดิ
ตารางอะไรเหี้ย
มาดิ เอ้า
เฮ้ยพวกนายสนใจเรียนกันบ้างไหมเนี่ยเล่นแต่เกมเนี่ยเห็นไหมได้2 คะแนน
ก็เรียนทุกคาบอ่ะ เข้าทุกคาบไง มันไม่ได้เข้าสมอง
อาจารย์มันสอนไม่เข้าใจเพื่อน
ย้ายเปล่า
เฮ้ยแกอยากปรับปรุงตัวบ้างไหม
เอ้า
เอ้า
ก็ปรับเว้ยเหี้ย
ปรับแล้วแต่มันไม่ได้ไง
ดิว
ถ้ามันได้เอาไปแล้ว
เฮ้ยแต่วิทย์กับดิวติด0.13ตัว
เออแล้วกูค่อยๆแก้ก็ได้ไหม
เออ เลิกพูดดิไปแล้วหงุดหงิดเว้ย
เหี้ย แก้เกมแล้ว ดิววิทย์
เล่นเกมดีกว่าเว้ย
เฮ้ยมึงเอาไงดีวะ
เราต้องไปง้อว่ะไม่งั้นมันไม่ได้ขึ้นมสามแน่เลยอะ
เออเพื่อนอนาคตของเพื่อนวะ
ไปไป
พวกมันได้ปฏิเสธพวกผมไปถึงสองรอบ แต่พวกผมก็ไม่ท้อ ตามตื๊อพวกมันไปเรื่อย ๆ จนพวกมันใจอ่อนและคิดที่จะปรับตัว
เนี่ยที่พวกไอ้นิวมันบอกคะแนนกูมันน้อยมันก็น้อยจริงนะเว้ย แต่กูกลัวคะแนนไม่ผ่านม.3ไว้เหี้ย มึงลองไปตั้งใจเรียนกูไหม
ไปดิช่วงนี้แม่กูเริ่มด่าแล้ว
ไปหามันนิว
ไปไหมล่ะไป
พวกเราทั้งสี่คนได้ปรับตัวเข้าหากันและพากันตั้งใจเรียนให้มากขึ้น ไม่เข้าใจเนื้อหาตรงไหนก็ติวให้กัน พากันหาทำกิจกรรมอื่นอื่นโดยที่พยายามลดการเล่นเกมให้น้อยที่สุดและแบ่งเวลาให้เหมาะสม นี่แหละครับนิยามของคำว่าเพื่อนแท้ของผม เพื่อนที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ขอบคุณนะเว้ย
พวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนเสีย
ร่วมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวัน
หากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน